ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับเรื่องหนีนรกตอนนี้เป็นตอนที่21ตอนนี้ถือว่าเป็นตอนพิเศษเป็นตอนการปฏิบัติตนเพื่อหน,นีนรกแบบง่ายๆและเบาๆหรือที่เรียกว่าแบบชาวบ้านคือแบบคนที่มีภาระมากมีเวลาว่างน้อยปฏิบัติ สำหรับเรื่องการหนีนรกขอตอนนี้ก็ขอนำเรื่องนี้มาพูดกับบรรดาท่านพุทธบริษัตโดยตรงคือว่าการหนีนรกพระพุทธเจ้าทรงยืนยันว่าถ้าจิตใจของท่านผู้ใดสามารถตัดสัญญาณสามรายการได้ท่านผู้นั้นก็ปลอดจากอบายภูมิทั้งสี่คือการเกิดเป็นสันนรก เป็นเปรตไปอาศุรกายเป็นสัตว์รีฉานคําว่าปลอดในที่นี้หมายถึงปลอดทุกชาติตลอดไปถ้ายังเกิดเป็นมนุษย์เพียงใดก็จะไม่ต้อง,องไม่ต้องลงอบายภูมิต่อไปอีกสำหรับอาบาปกุศลเก่าๆที่ทำมาแล้วทั้งหมดองค์สมเด็จพระบรมสุคตตรัสว่า ไม่มีโอกาสจะให้ผลต่อไปกระมวลความว่าไม่ตกเป็นธาตุของบาปอกุศลต่อไปอีกสำหรับสัญญชนสามรายการที่พระพุทธเจ้าให้ตัดสัญญอดสามรายการนั้นมีความรู้สึกอย่างนี้ข้อที่หนึ่งที่เรียกว่าสกายทิฐิความรู้สึกของคนผู้มีสัญญอดคือเครื่องร้อยรัดใจ ให้เวียน่ายตายเกิดในวัฏะสงสารมียบายยูมิเป็นต้นเขาจะมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ไม่ตายกระมความว่าตั้งแต่เกิดมาถึงวันตายไม่รู้สึกว่าจะตายเลยไม่เคยคิดถึงความตายคิดว่าชีวิตจะทรงอยู่ตลอดกาลตลอดสมัยและข้อทีสองวิจิกิจฉาซึ่งแปลว่าสงสัย เขาสงสัยในความดีของพระพุทธเจา้าสงสัยพระธรรมสงสัยพระอริยสงฆ์ไม่มั่นใจในการยอมรับนับถือและบางท่านบางจุดและบางกลุ่มก็ไม่ยอมรับนับถือเอาจริงๆเห็นว่าพระพุทธเจา้าทรงตรัสพระธรรมแล้วไม่เป็นเรื่องหยาบเกินไปโซ่ของเขาไม่ได้อยานี้เป็นต้น ผู้ง่ายๆก็หมายความไม่ยอมนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์สังโยชนยข้อที่สามศีลปติบรามาตยไม่มีการรักษาศีลอย่างจริงจังหรือไม่รักษาเลยขึ้นชื่อว่าศีลไม่ยอมรับนับถือเห็นว่าเป็นจริยาที่ถ่วงสังคมถ้าบุคคลมีศีนสมยหมดชาติจะไม่จเจริญมนุษย์จะน้อยเกินไป และบางท่านก็สมาทานศินถือสินเข้าวัดนุ่งขาวห่มขาวบ้างนุ่งเหลืองห่มเหลืองบ้างนุ่งปกติบ้างบางทีก็เข,เข้าเขตปฏิบัติกันคนละเจ็ดวันสิบห้าวันเป็นการปฏิบัติพิเศษแต่ด้ว่าเฉพาะในเจ็ดวันสิบห้วันน้ะอาจจะปฏิบัติจริงจังในสินก็ได้แต่พอหมดมาแล้วก็เลยลืมสินไม่สนใจเรื่องสิน บางครั้งก็ยอมรับนับถือปฏิบัติศีลบางวันถ้าส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ทำกันไม่สนใจเรศีลจริงๆอย่างนี้เรียกวีลศิลปตประมาททั้งสามรายการนี้ต้องตัดวิธีตัดทำอยังไงก็ใช้สัมมาทิฏฐิคือปัญญาได้แก่ความเห็นชอบเข้ามาพิจารณาตามความเป็นจริง แต่ความจริงเรื่องของความตายนี้ไม่ต้องพิจารณาด้วยปัญญาก็ได้ใช้สัญญาคือความจำเจนว่าคนก็ดีใสก์ก็ดีที่เกิดก่อนเราบ้างเกิดที่หลังเราบ้างต่างคนก็ต่างตายกันหมดคำว่าหมดหมายความคนที่เกิดมาเท่าไรตายหมดเท่านั้นเว้นว่าว่าใครตายก่อนตายหลังเขาเท่านั้นใสก่ก็เหมือนกัน บางท่านเกิดก่อนเราท่านตายบางท่านเกิดรุ่นราวคราวเดียวกันท่านก็ตายไปก่อนเราบางท่านเกิดที่หลังบางท่านเกิดแต่วัยเด็กก็ตายบางท่านตายแต่ก่อนออกครออจะคันมันดาบางท่านก็คราะจะคันมันดาประเดี๋ยวหนึ่งตายบ้างสองสามวันตายบ้างเดือนสองเดือนตายบ้างขึ้นชื่อว่าเกิดแล้วตายเราเห็นเป็นปกติ แต่การที่ไม่คิดถึงความตายนี่เป็นเรื่องของคนที่ตกอยู่ในความประมาทไม่ยอมรับความจริงเราก็ต้องใช้ปัญญาพิจารณาจิตของเราว่าจิตของเรามันดีหรือมันเลวของจริงถ้าเราไม่ยอมรับเรายอมรับของไม่จริงว่าเป็นของจริงของไม่ดีเรายอมรับว่าเป็นของดีเราก็จะไม่พบของจริงไม่พบของดีกัน เป็นอน,นว่าความตายเห็นเขาตายจงคิดว่าสักวันหนึ่งข้างหน้าเราจะต้องตายแล้วก็เตรียมตัวไว้ว่าการตายนะพพุทธเจ้าทรงตรัส <c oughs> ว่าตายแล้วมีสภาพไม่ศูนถ้าเวลาก่อนจะตายจิตประกอบไปด้วยกุศลเพื่อจิตเป็นบุญเป็นกุศลนึกถึงความดีที่เป็นบุญอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วก็ตายในขณะที่จิตดีแบบนั้น <c oughs> ท่านบอกว่าตายแล้วไปโสู่สุติคือโลกสวรรค์เป็นต้นแต่เวลาก่อนจะตายจิตใจเศร้าหมองคิดถึงอารมณ์ที่ไม่ดีเป็นบาปอกุศลอย่างใดอย่างหนึ่งตายแล้วก็ลงอบายภูมิไปมีนรกเป็นต้นจะนั้นขอบันไดแทนพุทธศาสนิกชน ผู้ไม่ต้องการจะลงนรกอีกก็ใช้ปัญญาพิจรารณาความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าดียังไงเวลานี้เรากำลังศึกษาสัญญาสามแล้วก็พิจรารณาความดีพระเจ้าในขอบเขตของสัญญาสามว่าที่พระพุทธเจ้าทรงตัดให้ทุกคนปฏิบัติในสินห้าและกำหนดสิบ มันดีแต่มันชั่วขอพูดลัดไปก่อนเพราะพูดมามากแล้วต้องถือว่าคนที่ปฏิบัติในสินห้าก็ดีในกำหนดสิบก็ดีผลที่รับคือเป็นความดีพอสิงก็ดีกำหนดสิบก็ดีทั้งสองริการถ้ารวมกันเข้าจะเป็นมหาเสน่ห์ใหญ่ไปที่ไหนใครก็รักหนึ่ง เราไม่มีจิตใจโหดร้ายไม่คิดจะฆ่าเขาไม่คิดจะเป็นศัตรูข,ของใครมีความเมตตาปราณียิ้มแย้มแจ่มใสให้ใครก็ชอบรายการที่สองเรามีความเมตตาปราณียิ้มแย้มสัมใสย,ยังไม่พอมีสันโดษยินดีเพราะทรัพย์สินที่เราหามันได้โดยชอบธรร ไม่เยือยแยงทรัพย์สมบัติของใครไปที่ไหนก็มีแต่คนไว้วางใจมีแต่คนรักมีแต่คนชอบในข้อที่สามจิตใจมีความเมตตาความรักกรุณาความสงสารยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นปกติใครเจอหน้าก็บพบแต่ความยิ้มหน้าบึ้งเคืงจอไม่มีแล้วก็มีสันโดษยินดีเฉพาะร่วมรักเฉพาะสามีและภรรยาขาองตนเท่านั้น ไม่ไปยุ่งกับพัญญาและสามีเขาบุคคลอื่นคนประเภทนี้ไปที่ไหนใครก็รักไปที่ไหนใครก็ชอบต่อมาด้านวาจา <c oughs> ทุกคนต้องการวาจารจริงทุกคนอยากจะฟังวาจาไพเราะทุกคนอยากจะฟังวาจาที่ประกอบด้วยความเป็นมิตรไม่คิดประทุษร้ายซึ่งกันและกัน ทุกคนต้องการวาจาเป็นหลักฐานให้เป็นประโยชน์เราก็ใช้วาจารจริงพูดตามความเป็นจริงตัดความมดเท็ดออกแล้วก็ตัดวาจาหยาบออกใช้วาจาที่ผ่องอ่อนหวานเป็นที่ชอบใจของคนแตระหม่คนเตระกลุ่มกลุ่มนี้ชอบใจแบบนี้เราพูดแบบนั้นกลุ่มนั้นเขาชอบใจอย่างนี้เราพูดแบบนี้พูดตามที่เขาชอบใจ แล้วก็มายุโยงส่งเสริมให้ใครแตกเล้ากันมีแต่สันเสริญในการพูดวาจาออกไปก็ต้องเพ่งประโยชน์วาจาใดที่ไร้ประโยชน์เราไม่ทําอย่างนี้ไปที่ไหนใครก็รักไปที่ไหนใครก็ชอบขอยืนยันว่าคนประเภทนี้น่าก็ยิ้มพูดก็ดีคนประเภทนี้ไปไหนไม่อดตายมีเพื่อนที่รักคนเกลียดหายาก คนที่อยากได้ก็มีพวกหนึ่งคือพวกคนเลวที่มีความดีไม่เท่าไม่ถึงก็มีความอิจฉาทิสยานี่ผมเป็นของธรรมดาต่อไปข้อที่5ของศิลท่านบอกแนะนำให้เวนยาการดื่มสุราละเมะรัยนี่ก็ทราบกันอยู่แล้วว่าการดื่มสุราละเมีไรมาเสียสตังเปล่า ถ้าสขาตังเหล่านั้นมาทำกับเขาซื้อกับข้าวจะมีประโยชน์กว่าแล้วก็ทำลายศักดิ์ศรีทำลายสุขภาพเมาไปแล้วก็ไม่ใช่คนดีมีจิตยาคล้ายคนบ้ายังไม่เมามีาการนิ่มนวนทุกอย่างพูดจาก็ไพราะจระจิตยามันได้ก็ปัญยาติยามันยากกว่างดงามพอเมาเข้าไปแล้วกลับอาการใหม่เหมือนคนบ้าอย่างนี้ใครก็ไม่ชอบ ถ้าเราไม่ดื่มสุรามีไรสติสัมปชัญญะสมบูรณ์มีความไม่ประมาทมีเมตตามีกรุณาและมีสันโดษมีการยิ้มแย้มแจ่มใสพูดจาอะไรก็มีหลักมีฐานมีความมั่นคงในคำพูดอย่างนี้เป็นตน้นใครก็ชอบไปที่ไหนใครก็รักต่อไปกำลังใจของเราไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นใด ยินดีเฉพาะที่เราขอที่หาได้โดยชอบธรรมกำลังใจดีอย่างนี้ใครก็ชอบเขาอาจจะไม่เห็นคำอารมณ์ของใจแต่เห็นจริยาภายนอกไปแล้วเรื่องทรัพย์สินของชาวบ้านเราก็สนใจเขามีอะไรดีบ้างแต่ไม่สนใจในการลักการขโมยการยื้อแยงจริยาที่แสดงออกมาบรรดาเป็นพุทธบริษัทคนที่อยากได้ ด้วยความสุจริตกับคนที่อยากได้โดยอาการทุจริตอาการแสดงออกทางกายไม่เหมือนกันอย่างนี้คนในโลกทุกคนเป็นคนจะหลายเขาทราบว่าเราดีแลวเราเลวแลรายการต่อไปเว้นจากการความโกรธความเพียรบ่ายข้อนี้สําคัญมากกเพราะอาศัยมีเมตตาความรักกรุณาม,มีความสงสารอันนี้ถ้าเว้นได้หน้ายิ้มตลอดกาล ถ้าอยากกลายก็ว่ายิ้มตลอด24ชั่วโมงก็ได้ถ้าญาติยยโยมพุทธบริษัทที่รับฟังจะแต่โกนถามมาว่า24ชั่วโมงยิ้มไม่ได้แน่เพราะว่าเวลาหลับมันดีก็ต้องถือว่าเวลาหลับใจก็อย่างยิ้มเพราะว่าจิตเป็นสุขคิดแต่ความเป็นมิตรคิดแต่รักสงสารคนอื่นอยู่เสมอจิตใจก็ชุ่มชื่นเยือกเย็น คนที่มีกำลังใจไม่โหดร้ายเวลาจะพูดก็พูดดีเวลาจะทำก็ทำดีว่าการพูดก็ดีการทำก็ดมีมีอยู่ที่จิตใจเป็นสำคัญจิตใจสั่งอมาดีกายก็ทำดีปากก็พูดดีตาก,ก็มองดีถ้าจิตใจสั่งเล็วกายก็ทำเร็ววาจาก็พูดเร็วตาก็มองด้านความเร็วความดุร้ายใครเขาก็รู้ ถึงแม้ว่าจะคิดในใจอย่าเข้าใจว่าคนอื่นไม่รู้ว่าเขาก็แสดงเป็นเหมือนกันอารมณ์อย่างนี้เขามีเหมือนกันแล้วก็ข้อสุดท้ายสัมมาทิฏฐิมีความเห็นชอบคือตัวปัญญาสัมมาทิฏฐิก็มีความรู้สึกว่าทุกอย่างที่ผ่านมาแล้วทั้งหมดเป็นของดีเรานำไปพุทธปฏิบัติถ้าทุกคนทำได้ทุกคนจะมีแต่ความสุข ข้อนี้เป็นข้อพปสูน์ความดีของพระพุทธจเจ้าเพราะเป็นพระธรรมคําสอนความสั่งสอนของพระองค์และก็เป็นเครื่องไปสูนความดีของพระอริยสงฆ์ว่าในเมื่อพระพุทธเจ้านิพพานไปแล้วพระอริยสงฆ์นามามาแจากมาบอกพวกเราจรึงทราบสําหรับพระธรรมนั้นได้กับศีลกรงความเรายอมรับนับถือพระพุทธเจา้ายอมรับนับถือพระธรรมยอมนับนับถือพระอริยสงฆ์ ถ้าก็นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ถ้าทำได้แค่นี้บรรดาแต่พุทธบริษัทเราสามารถจะหลีกนรกได้เป็นตอนๆคือชาตินี้มีอารมณ์อย่างนี้เป็นปกติชาตินี้ลงนรกไม่ได้แต่ชาติหน้าถ้าเกิดมาใหม่นี่มันไม่แน่เราอาจจะลืมอารมณ์นี้ก็ได้ไปคิดความเลวเข้ากับลงนรกได้ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ลงนรกทุกชาติต่อไปก็ทรงสินห้ากับกำหนดสิบให้ครบท้วนบริบูรณ์มันเป็นของไม่ยากถ้าเป็นคนรักดีการปฏิบัติอย่างน,นี้บรรดาแรรพุทธริษัทพระพุทธเจ้ายืนยันว่าทุกคนถ้าปฏิบัติได้แล้วขึ้นเชื่ออบายภูมิทั้งสี่บระการคือเกิดเป็นสัตว์นรก เป็นเปรตเ,เป็นอสุรกายเป็นสติฉันจะไม่มีสำหรับเราเด็ดขาดตลอดไปเลยไม่ใช่ชาตินี้ชาติเดียวถ้าจะเกิดอีกกี่ชาติถ้าจะเกิดได้อีกกี่ชาติก็หมายความว่าทุกชาติจะไม่มีการลงอบายภูมิทั้งสี่หากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทปฏิบัติได้คือคิดถึงความตายก็ดีคิดได้ ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์และมีสินห้าบริสุทธิ์โดยเฉพาะไม่มีกรรมบทสิบอย่างนี้พระพุทธเจ้าสงจัดเป็นขั้นเป็นตอนถ้ามีกำลังใจเข้มข้นน้อยคือมีอรมยังหยาบที่เรียกว่ามีบารมียังอ่อนอยู่แต่วรักษาได้ถึงแม้ว่ากำลังใจยังอ่อนก็รักษาได้ อย่างนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรปรมภูทรงตรัสว่าจะต้องเกิดและตายสลับกันระหว่างเทวดากับพรหมหรือว่ามนุษย์คือเกิดเป็นมนุษย์หนึ่งชาติตายอีกชาตินี้ไปเป็นไปเป็นเทวดาหรือพรหมอีกหนึ่งชาติลงมาเป็นมนุษย์อีกหนึ่งชาติไปเป็นเทวดาหรือพรหมอีกหนึ่งชาติรวมแล้วไปเกิดเป็นมนุษย์เจ็ดชาติเทวดาหรือพรหมเจ็ดชาติ ชาตสุดท้ายที่เจตคัมมนุษย์ชาตินั้นจะเป็นพระอรหันต์ปานิพันธ์ถ้ามีกำลังบารม,มีคือกำลังใจเข้มข้นปัยกลางอย่างนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าจะเกิดเป็นมนุษย์อีกสามชาติสลับกบเทวดดาด้วยผมตามที่กล่าวมาแล้วอย่างนี้ชาติที่สามจะเป็นพระอรหันต์ปานิพันธ์ ถ้ามีกำลังใจเข้มข้นจะเกิดเป็นมนุษย์อีกชาติเดียวแล้วก็เป็นพระหรหันแต่ถ้าท่านผู้ใดปฏิบัติชิ้นห้าได้ดวยกระหมดสิบได้ครบถ้วนบรรเทาความโลภบรรเทาความโกรธบรรเทาความหลงถ้าการบรรเทาความโลภความโกรธความหลงอาตมาพิจารณาธรรมะดูแล้วหายอย่างไหนก็แน่นอนไม่ได้ เอาแน่นอนได้ดีกรรมบทสิบคือข้อว่าว่า,วามาโนกรรมข้อท้ายสามข้อที่ว่าไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของไขรไม่คิดประทุษร้ายใครมีความเห็นโถข,ข้อนี้แหละมันเป็นการบรรเทาความโลภความโกรธความหลงยางนี้สมเด็จพระพุทธองค์ตรัสว่าถ้าตายแจกความเป็นคนไปเป็นเทวดาหรือพมลงมา ชาติเดียวก็เป็นพระรันทันทีเท่าว่าการแตบตามแบบนี้ว่าการต,ตามแบบของของ,ของตำราได้ว่าแต่พูดกันตามเนื้อแท้จริงๆบรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนนากับนี้ไม่ใช่มีพระพุทธเจ้าสี่องค์กับนี้มีพระพุทธเจ้าจริงๆสิบพระองค์ งวดที่แรก5องค์มีพระสีอาริยะเมตรย์เป็นองค์สุดท้ายแล่ก็เริ่มต้นใหม่มีพระรามเปองค์ต้นแล้วต่อไปอีสีองค์รวมแล้วจริงๆกับนี้มีพระพุทธเจ้าถึง10องค์ตามตำราที่อ่านมาจะมากอ่านหนังสือไม่มากนักตามที่ผ่านมาแล้วทั้งหมดเท่าที่พบ ไม่เคยพบว่ากับไหนมีพระพุทธเจ้ามากเหมือนกับนี้บางกับก็มีองค์เดียวบ้างสององค์บ้างสามองค์บ้างอย่างนี้เป็นต้นถึงห้าองค์ก็ยังไม่พบแต่ว่ากับนี้มีทั้งสิบองค์ถือว่าเป็นกับพิเศษฉะนั้นคนที่มีความดีตามที่ว่าแล้วทั้งหมด จะเป็นกำลังใจใจอย่างอ่อนอย่างกลางและอย่างเข้มข้นหรือคนที่มีเท่าสินห้ากระหนดสิบ,บครบทวนกว็าตามตายจากความเป็นคนไปในช่วงนี้ไปเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมในในระหว่างที่ท่านเป็นเทวดาหรือพรหมนี่แหละยังไม่ทันสิ้นอายุของความเป็นทิพย์ถ้าสีอาริยะเมตไตรก็จะทรงตรัส ยังไงไงอายุก,กับหนึ่งก็ครึ่งกับที่ผ่านไปเนี่ยมันน้อยกว่าอายุเทวดาหรือผมที่ไปเกิดข้างหน้าการสิ้นกับผ่านไปแล้วก็ยังไม่หมดอายุของเราฉะนั้นท่านัหลายจะต้องพบพระพุทธเจ้าอีกหกองคต่้ต่มามีความรู้สึกตามตำราหรือตามที่พบมาว่าคนที่มีความดีแก่กล้ายอย่างนี้ เพียงแค่เกิดไปเป็นเทวดาหรือผมพบพระสีอริยะเมตรัยคือพบพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งทรงตัดประเทศเทศนาฟังบัะิมเทศนาจบเดียวก็เป็นพระรหันต์ไปนิพพานอย่างนี้ได้กําไรมากบรรดาแทนพุทธบริษัทถ้าไปานิพพานเช้นได้ก็มีความสุขตอนนี้มาว่ากันเรื่งการปฏิบัติเพราะว่าบรรดาแทนพุทธบริษัท มีเวลาปฏิบัติไม่เสมอกันอย่างพระเรนเน,นีหรือชีเวลานี้มีเถนหรือเปล่าไม่ทราบเถนชีพระเนนเถนชีเถนเถระแปลผู้ใหญ่โดยชีแปลว่าวนักหวดอาตมาปลเองถูกตำราแล้วไม่ถูกก็ไม่ทราบ พระกับเนนี่เรารู้จักกันแน่นอนท่านพวกนี้มีเวลามากถ้าจะปฏิบัติตามหลักสูตรก็เป็นของไม่หนักนักเพราะเวลามีมากพอสมควรกำลังใจแค่จะตัดสัญญาน์สามกันจริงๆถ้าเป็นคนมีเหตุมีผลไม่ท้อไม่แท้และก็ยึดมั่นกำลังใจด้าน ดั่งของอะไรล่ะลืมแล้วอิทธิบาทสีคือฉันทะมีความพอใจจริงๆพร้อมในการปฏิบัติวิทยะมีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำต้องมีอุปสรรคเราก็มีความเพียรเข้าต่อสู้ตัวอุปสรรคไม่ทอ้อถอยตายเป็นตายจิตตะ สนใจจดจ่อในความดีนั้นที่เราเพิ่งปฏิบัติวิมัมงสายใช้ปัญญาประกอบพิจารณาว่าเราทำมันถูกก็ไม่ถูกถ้าไม่ถูกก็กลับทำใหม่ใช่ถูกให้กำลังใจมีอิทธิบาทสิบรการครบท้วนบรรดาแท่นพุทธบริษัททั้งหลายถ้าเอาจริงเอาจังกันมันก็ไม่เกินสามเดือนนี่ยังพูดเฉพาะคราวาสนะ แต่พระกับเนนเทนฉีอัตมาไม่คำนวณทางนี้เพราะอะไรเพราะว่าท่านพวกนี้มีเวลามากถ้าเอาจริงเอาจังจะใช้เวลาถึงเจ็ดวันแล้วไม่ถึงก็ไม่ทราบเพราะว่าท่านอยู่ในเพศนั้นมีศีลไม่ขอบเขตอยู่แล้วก็เลยไม่พยากรณ์กันสำหรับครวัตก็ดูตามที่องค์สมเด็จพระสงร์สวัสดิ์สภาคตรัส ว่าการจะตัดสังโยธาสามจริงๆนั้นท่านบอกว่าคนประเภทนี้มีสมาธิเล็กน้อยมีปัญญาเล็กน้อยแต่มีศินบริสุทธิ์คือสำคัญที่ศินสิลก็ดีกับหมดสิบก็ดีเป็นของไม่หนักถ้าเราเอาจริงแล้วเป็นของไม่หนักเลยตอนนี้หน้านี้คัาเศษนี้เหลือเวลา5นาที ก็อยากขอแนะแนวในการปฏิบัติกับบรรดาเทพพุทธบริษัทแบบง่ายๆถือว่าเป็นการปฏิบัติแบบชาวบ้านที่มีงานหนักข้อที่ 1. สกายทิฏฐิให้มีตัดสกายะทิฏฐิให้มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตายเราก็มองดูคนในสัตว์ที่เขาตายให้เราเห็นอันนี้ไม่ยากไปต้องใช้ปัญญามาก แต่ว่าเมื่อคิดถึงความตายและจงหย่าท้อถอยทํามืออ่อนเท้าอ่อนอันนี้ไม่ถูกทํากิจการงานไม่ไหวเพราะเกรงความตายจะเข้ามาถึงอันนี้ไม่ถูกต้องการประกอบอาชีพทั้งหมดบรรดาแทนพุทธบริษัทต้องทําให้ครบถ้วนทุกอย่างเราไม่แน่ว่าจะตายวันนี้หรือสักร้อยปีจะตาย ในเมื่อมันยังไม่ตายการประกอบอาชีพทุกอย่างด้วยความสุจริตไม่คดไม่โกงเขาไม่ฆ่าสัตว์แต่ชีวิตเราทำให้มันมากรวบรวมทรัพย์สินไว้ให้มากตามกำลังที่พึงทำได้เพื่อว่ายังไม่ตายจะได้มีกินมีใช้รือป่วยไข้ไม่สบายความตายยังไม่ถึงก็ต้องรักษาถา้าความตายยังพึงเข้ามาแต่มันยังไม่ตาย เราก็ต้องรักษาเพื่อเป็นการระง,งับทุกขเวทนาทางร่างกายและจิตใจรวมความาการปฏิบัติประกอบอาชีพที่ต้องทำดูอย่างในสมัยพระเจ้ามหาเศรษฐีทั้งหลายมินาวิสาขาเป็นต้นท่านรวยแสนรวยแต่กูนี่นับเงินไม่ได้นับเป็นโกดนับไม่ได้แต่คืนนับเป็นโกดนับไป30 40ปียังไม่ครบ ยังไม่รู้กี่โกดมันยังไม่หมดก็ต้องนับกันไปเล่มเล่มเกวียนเล่มเกวียนเขายังไม่คำน,นวณเลยว่ากี่ร้อยกี่พันกี่แสนเล่มเกวียนคืรวมความว่าท่านรวยขนาดนี้ท่านยังทำมาหาก,กินต่อไม่ใช่วางมือวางเท้านังฉะนั้นการประกรอบอาชีพบรรดาจะบริษัทต้องทำถ้าถามแล้วทำแล้วจะมีเวลาที่ไหนมันนึกถึงความตาย ออการนึกถึงความตายที่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไ,ไดปแย่งเวลาการงานเลยพอตื่นขึ้นเช้าก็มาก็คิดตามความเป็นจริงว่าชีวิตนี้มันต้องตายแล้วอาจจะตายวันนี้ก็ได้อาจจะตายเมื่อไรก็ได้ตายเมื่อไรก็ช่างเราจะประกอบเฉพาะความดีการประกอบอาชีพจะไม่มีการเบียดเบียนใครทั้งหมดจะหากินโดยการสุจริตธรรม เท่านี้ก็ใช้ได้หลังจากนั้นก็ตั้งใจยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าการยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าก็เราก็นับถือกันอยู่แล้วตอนนี้ถ้าให้ทํากรรมาฐานเป็นพุทานนธา,านุสติกรรมฐานคําว่าพุทธาน,นุสติกรรมาฐานให้นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ดูอย่างมัตตกุณลีเทพบุตร ท่านไม่เคยนับถือพระพุทธเจ้าแต่นึกถึงนิดเดียวตายแล้วไปสวรรค์เป็นเทวดาสุปปิตะเทพบุตรเป็นมนุษย์เลวมากทำบาปทุกประการแต่พอจะตายนึกถึงองค์สมเด็จพระชิตมานิดเดียวไปเป็นสวรรค์ที่เป็นเทวดาไปสวรรค์ชั้นดาวดึงสวนโลกทั้งสองท่านนี่พระพุทธเจ้าฟังเทศจบเดียวเป็นประสดาบานเหมือนกัน อลบรรดาแทนพุทธบริษัททุกท่านเวลาหมดเสแลวในหน้านี้ก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนาะมงคลสมบูรณ์ผลผลยงมีแด่บรรดาแทนพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี